สวัสดีค่ะ จากเพจยอหญิงเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้หญิงจะมาแบ่งปันวิธีทำเหรียญโปรยทานดอกโบตั๋นค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นริบบิ้นตาห่อเหรียญนะคะ ส่วนสีอื่นๆ จะเป็นริบบิ้นตาระฆังปกสีฟ้าค่ะ แบบนี้ แล้วก็เราจะใส่ใบผ้าแบบสำเร็จก็ได้ หรือว่าจะตัดแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย หญิงทำมาให้ดูสองแบบ เผื่อว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนมากกว่าจะได้เห็นตัวอย่างกันเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวเส้นละสิบหกนิ้วค่ะ พับปลายลงมาประมาณสี่นิ้วนะคะ แล้วก็มาขึ้นฐานสี่โดยเอาเส้นสั้นไว้ด้านบนค่ะ จับเส้นที่หนึ่งไว้แบบนี้นะคะ แล้วเอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ กางริบบิ้นออกแล้วก็เอาเส้นที่สามออกมาค่ะ ทีนี้ดึงให้แน่นเลยนะคะ ใส่เหรียญค่ะ พับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ขึ้นมาทับเหรียญค่ะ พับตามเข็มนาฬิกาทั้งสี่เส้นนะคะ มันก็จะทับกันไปแบบนี้นะคะเส้นสุดท้าย สอดล็อกริบบิ้นค่ะ พลิกด้านกลับมานะคะ สังเกตว่าเราจะยังมองเห็นเหรียญอยู่ตรงนี้ เราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นค่ะ สอดเก็บ เพื่อล็อกเหรียญอีกทีหนึ่งนะคะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้พลิกกลับมาที่ด้านยาวนะคะ ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ซ้ายมือของเราประคองไว้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็บิดลงด้านหลังอีกหนึ่งรอบ มาสอดตรงนี้นะคะ สอดรูนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะคะ บิดไปด้านหลังค่ะ บิดลงด้านหลังอีกหนึ่งรอบ สอดในช่องของตัวเองนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้ให้เราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วหยิบเส้นฝั่งซ้ายมือขึ้นมาทับค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ให้เราหมุนเลยนะคะ หมุนไปแล้วก็เอานิ้วโป้งซ้ายมือของเราค่ะ กดตรงกลางเกสรไว้กดเบาๆนะคะ เดี๋ยวเขายับ ตรงนี้จะยับง่ายหน่อย นี่ค่ะ หมุนไปประมาณสามรอบนะคะ จะได้แบบนี้ ให้เราจับริบบิ้นสามเส้นข้างหน้านี้ไว้นะคะ แล้วริบบิ้นเส้นข้างหลังสุด มันจะอยู่แบบนี้เนาะ ให้เราบิดไปข้างหลัง บิดไปข้างหลังเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงตรงช่อง ตรงช่องนี้นะคะ แล้วริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงพร้อมจัดกลีบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้เป็นแหลมๆแบบนี้ เส้นต่อมา ทำเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นเขาอยู่แบบนี้ แล้วก็บิดไปด้านหลังให้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอดลงค่ะ นี่นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ถ้ามันยากหน่อยสอดยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้ มีสี่มุมนะคะ ทีนี้จะทำกลีบด้านนอกสุดกันค่ะ ให้เราหยิบแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดมาข้างหน้า อ้อมไปหลัง อ้อมไปหลังกลีบข้างนอกสุดนะคะ แล้วก็สอดลงค่ะ สอดลงตรงหลังกลีบนี้นะคะ แบบนี้ ใช้แหนบช่วยค่ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นค่ะ บิดมาข้างหน้า อ้อมไปหลังกลีบนอกสุดนะคะ แล้วก็บิดลงข้างหลังค่ะ สอดลงตรงกลาง ระหว่างกลีบนอกกับกลีบในนะคะ เอ๊ะ อันนี้หายากหน่อย อ๋อ ริบบิ้นเขาบิดนะคะ เขาจะสอดยากหน่อยตรงเส้นสุดท้ายค่ะ เพราะว่ามันแน่น นี่นะคะ จะได้แบบนี้ อุ้ย ร่วง โทษทีค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้หญิงเหลือริบบิ้นสั้นไป เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากใช้ใบสำเร็จนะคะ ก็ตัดแบบนี้ได้เลย หรือจะใช้กรรไกรธรรมดาตัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้ใบสำเร็จ เราก็นี่ค่ะ ตัดออกหมดเลยค่ะ แล้วก็เอาใบผ้านะคะ มาติดกาวร้อนค่ะ ใช้ปืนกาวยิงนะคะ แล้วก็วางประกบแบบนี้เลยค่ะ ใช้ปืนกาวยิง ยิงตรงแค่ส่วนนี้นะคะ แล้วก็วางประกบเลย เราก็จะได้เหรียญโปรยทานดอกโบตั๋นแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยเนาะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามหญิงได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ